นะครับอ่าอันนี้สีเหลืองครับอ่ะเอาสีเหลืองใส่เลยครับ สีเหลืองใส่เลย อ่าโอเคอ่ะนี่สีเขียว สีฟ้าสีน้ำเงินครับ อ่า อ่าครับสีส้ม orange อ่าต่อไปหยิบ green สีเขียวสิครับ green green อันนี้อะไรครับ อันนี้ลิง ลิง ลิงเจี๊ยดเจี๊ยดอ่ะใส่ที่ลิงเลยครับ ลิงอยู่ตรงไหนครับ อ่าเยี่ยมมาก ลิงอยู่ตรงนี้ อ้าว นี่มีมีแพนด้าเกาะ อันนี้ตัวอะไรครับ เม่น เม่นเอาเม่นใส่สิครับ เอาเม่นเอาเม่นอยู่ไหนครับ นี่เม่นอยู่นี่ครับ เม่นอยู่นี่ครับ อ่าใส่ตรงนี้ อ่าโอเค นี่กดไม่ได้ อ่ะ อันนี้ตรงตรงตรงไหนตรงนี้ ตรงนี้ครับ โอเค เยี่ยมเลย เออทุบแรงๆเลย มาทุบอันนี้อีก ทุบแรงๆเออทุบอีก เดินไปเลยเดินไปเลยครับเดินไปเลยอ้าวเดินไปด้วยเดินมาตรงนี้เดินมา เดินมาเลยอ่ะอีกข้างหนึ่ง อ่ามองไปด้วยครับอ่ะลากไปทางโน้นเลยลากไปทางโน้นหาที่เลย อ่าลากลากไปหาที่เลย อ่าอีกเอาอีกเลยครับ อ่าหันมา มา มาแบบนี้ครับ เอ้ย อ่าเยี่ยม อ่ะเตะตุ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ โยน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 ตุ้ม ม้าลาย อันนี้ตัวอะไรครับ ยีราฟดูสิยีราฟ ยีราฟ <laughs> ยีราฟล้มเลย ตัวนี้อะไรครับหมีหน่อย อ่าขอเสือหน่อยครับขอหมีหมีหน่อยครับขอหมีหน่อย ขอหมีหน่อยครับในนี้มีหมีไหมครับ อ่า เยี่ยมมากเลยนี่คือหมีนะครับกวาง ในนี้ในนี้มีกวางไหมนี่สามหมีทั้งหมดนี้ตัวไหนกวางครับขอกวางหน่อยครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กวางกวางอยู่ไหนครับนี่กวางอยู่นี่ครับ กวางขอกวางหน่อยครับ อ่าขอไก่หน่อยครับ ไก่ อ่าเก่งมากเลย ต่อไปขอช้างหน่อยครับช้าง ช้างเอ้ยไม่ใช่ ขอขอช้าง ช้างอยู่ไหน อันนี้ม้าลาย อันนี้ม้าลายนะคะอ่ะขอช้างหน่อย อ่าเยี่ยมเลยช้างอ่ะเก็บเก็บม้า